ฮัลโหล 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 test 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 โอเค โอเค มา ก็สวัสดีท่านผู้ชมทุกท่านด้วยนะครับ ก็อยู่กับผมเองโฮมก่อนที่จะมาเริ่ม เอ่อ มาดู เอ่อ Cookie Run กันเนี่ย เราจะมาพูดอะไรสักนิดนึงที่ผมนั้นหายไปนานนะครับ คือที่ผมหายไปนานเนี่ยหลังจากที่ผมโดน เอ่อ เพื่อนด่าอย่างหนักเลย อย่างหนักสุดๆว่าคลิปโฮมกาก คลิปโฮมอะไร แล้วผมก็ผมก็หัวร้อนมาก แล้วผมก็ลงคลิปว่าใครด่าจะโดนแบน แต่ตอนนี้ผมลบไปแล้ว ผมไม่อยากมีชื่อเสียงในด้านลบนะครับ ผมจึงไปปรับปรุงเนี่ย ไป ผมอยากจะอัดเกมไงนะ ผมอยากอัดเกม ปรากฏว่าผมทำสำเร็จไหม ไม่ ใช่ ผมทำไม่สำเร็จ อัดเกมในคอมมาไม่สำเร็จ แต่ในโทรศัพท์อะผมทำสำเร็จ ผมไม่ได้ทำแค่โทรศัพท์นะครับ ผมอะทำในเอ้ย ผมทำ intro ทำอะไรด้วย แต่ก็ไม่สำเร็จสักอย่าง ผมเนี่ยใช้เวลาทำมานานมาก ติดต่อกันไม่ได้เล่นเกมเลยนะ ผมไม่ได้เล่นเกมเลย ผมจมปักหลักกับไอ้ YouTube เนี่ย นานมาก แต่ว่าผมก็ทำสำเร็จแค่ในโทรศัพท์ แค่นั้นแหละ มีสำเร็จอยู่อย่างเดียวที่เหลือไม่สำเร็จหมดเลย ก็ส่วนการอัด Cookie Run ในรอบเนี้ย บอกเลยว่า เฮ้ย นะ ผมเนี่ย เปิดพัดลมแรงไปหน่อย ทำได้ ทำให้ได้ยินเสียงลมทั้งคลิป ใช่ ทั้งคลิป แล้วก็ปัญหามันไม่มีแค่นั้น มันจะมีเสียง โอ้ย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 ไม่ตก ไม่ตก ไม่ตก <laughs> นั่นแหละ มีเสียง นั่นแหละ ทำให้ ก็ มันก็คือเสียงจาก เออ ผมกด กดเล่นโทรศัพท์นั่นแหละ กดปิ้ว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 ของมันนั่นแหละ คือผมอะนะ ที่มันมีเสียงได้เนี่ย เพราะผมนั้นลืมเสียบไมค์ ผม ผมพากไปด้วย แต่ว่าผมลืมเสียบไมค์ ใส่ ใส่กับโทรศัพท์ ผมจึง เอ่อ นั่นแหละ ผมก็ไป เอ่อ ตัดต่อเสียงนะครับ ท่านผู้ชม อืม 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 นั่นแหละ ผมไปตัดต่อเสียง ผมก็ตัดต่อเท่าที่ได้นะครับ ท่านผู้ชม ส่วน เอ่อ ผมตัดต่อเฉพาะผมตอนผมพูดพร่ำเฉยๆ ตอนที่ผม เอ่อ เล่นเกมอยู่อะนะ ผมจะไม่ตัดต่อนะ ผมจะไม่ตัดต่อนะ คือเสียงสดๆเลยนะครับ ก็ถ้าไม่มีอะไรแล้วนะ ก็ไปชมเกม Cookie Run กันได้เลยนะครับ <coughs> สวัสดีท่านผู้ชมทุกท่านด้วยนะพ่อแม่พี่น้องทุกท่าน วันนี้เราอยู่กับเกมที่มีชื่อว่า นั่นแหละ นั่นแหละ เกมนี้แหละ วันนี้ก็ไม่มีอะไรมากนะ วันนี้ วันนี้กูจะเล่น เอ่อ Cookie Run เนี่ยแหละ ของแชมเปี้ยนลีก ไหนดูดิ คือแชมเปี้ยนลีกไม่ได้เล่นมานานแล้ว ฝีมือกูจะตกปะเนี่ย อืม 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 เออ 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 เขาใช้อะไรกันเนี่ย เออ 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 ไม่รู้แหละ เอา arena สอง arena หนึ่งมันนรกเกิน ผมชอบเล่นของ เออ ไวท์ช็อกโก้ ที่นี่ ผมชอบเล่น White Choco กับเออมันม่วงนะครับ ให้มันมันม่วงมาได้แต้มเยอะตอนผัดสอง บอกเลยว่าเกมเนี้ยผมชำนาญแล้ว ผมเล่นมานานบอกเลยว่า easy easy บอกเลยว่า easy easy สุดๆ มากูเลือกสมบัติก่อน ก็มีมะเดื่อแสบซ่าไอ้เหี้ยนี่ แล้วก็นี่ คือคือผมไม่ไม่ค่อยได้เล่น Cookie Run แล้วไง ผมก็เลยแบบดูกากๆนิดนึงนะครับ เดี๋ยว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 ปกติปกติกูใส่ skin นี้ มันม่วงไม่ใช่เหรอเออ เออ ใช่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 เออ ผมขออนุญาต เลือกเลือกไอ้พวกนี้ก่อนนะครับ เดี๋ยวตัดตอนเข้ามาเล่นเลย อ้าวละกลับมาอีกรอบหนึ่งตอนนี้ตอนนี้เราอยู่ใน arena สองนะครับ ดูดิว่าฝีมือกูจะตกไหมหลังจากที่ไม่ได้เล่นมานาน เดี๋ยว skin กูหาย คือ skin เยลลี่ผมไม่ใช่อย่างนี้นะครับ ตอนนี้ผมเล่นครั้งที่แล้ว skin ผมเออเดี๋ยวผมให้ดูอีกที เดี๋ยวผมจะอวด เดี๋ยวผมจะอวดนะครับ รอรอแป๊บนึงขอเล่นกัน
Hold me close till I get up. Time is barely on our side.
หมื่นถ้วยพอดี มันไม่มีขาดไม่มีเกินเลย มันหนึ่งหมื่นถ้วยพอดีออกชน
I don't wanna waste what's left. The storms we chase are leading us.
เยอะกว่าไอไอมอเตอร์ไทม์ไอ้นั่น โอ้ บ้านไม่เหล็ก แล้วพลาดไอ ไอ้นั่นด้วย โอ้โห ไม่ได้เล่นมานานจนฝีมือกากลงอ้อ อ้อ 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 ถามว่าผมเล่นมานานไหม ก็นะ ก็นานอยู่นะครับ ตั้งแต่ อัปเดตไออะไรนะ ไอผักปวยเล้งอ่ะ ตั้งแต่นั้นมาผมก็ไม่ได้เล่นอีกเลย นานมาก เนาะใช่ไหมครับพี่มันม่วง
เรื่องของมึง
And love is all we'll ever trust. Yeah. No, I don't wanna waste what's left. And on and on we'll go.
ไอ ร้อยเจ็ดสิบสี่ล้านมันน้อยมากเลยนะถ้าในระดับแชมเปี้ยนลีกนะครับ สำหรับท่านผู้ชมที่ไม่ได้เล่นเกม Cookie Run มานาน ร้อยเจ็ดสิบสี่ล้านอ่ะมันโคตรน้อยเลย ดูถึงแม้ top สามสิบสามเปอร์เซ็นต์ มันก็แบบยังน้อยอ่ะนะ อยู่อันดับเนี้ย โอ้โห เออผมเพิ่งเล่น arena เดียวมันก็เลยอันดับน้อยหน่อย มา arena ต่อไป arena สาม ส่วน arena หนึ่งผมเอาไว้ท้ายๆดีกว่า คือแบบ มัน มันรับไม่ได้อ่ะ เออ มา คุกกี้พูดอะคีผมมี skin อีกตัวหนึ่งนะครับ ซึ่งไอ้ skin ไอ้สีดำนั่นอะคือผมไม่ค่อยชอบ ผมชอบใส่ skin นี้มากกว่า เดี๋ยวเดี๋ยวผมจะอวดท่านผู้ชมให้ดู
Through the wastelands, through the highways, till my shadow turns to sun rays. And on and on we'll go.
คือคุกกี้พูดอะคีนะผมมัน ผมแบบชอบมาก ชอบที่สุดเลยอะ ชอบมากไอ้คุกกี้พูดอะคีอะ เพราะว่ามันเป็น เอ่อ อืม อืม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 ช่างมาเถอะ <laughs> เฮียพูดช่างมาเด็กง่ายๆเลยเหรอ
Through the wastelands, through the highways, and on and on we'll go.
ดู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  ไอ้กดไม่ทัน ไอ้เวรไอ้เวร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 ไอ้เวรไอ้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 เวรไอ้สัตว์เวรไอ้ไอ้เวรไอ้ ก็จะพูดคำหยาบมากเกินไปแล้วเดี๋ยวติดคำเตือนหน่อยแล้วกัน โอ้ยโอ้ย เฮ้ย โดนตักเสียอย่างไรมาคำอะไรเด้อภาษาอะไรของกูเนี่ย อืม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 ดู Star Wars มากเกินไปป่ะเนี่ย ช่วงนี้เออไวรัสระบาดนะครับ ก็ขอให้ดูแลสุขภาพนะครับ ซึ่งเออ จากสดๆร้อนๆเลยนะครับไอ คนนักแสดงอ่ะ เออชื่ออะไรนะโอบิวันเคนโนบีอ่ะนั่นแหละครับ นักแสดงคนนั้นเขาได้เสียชีวิตไปแล้วนะครับ จากไวรัสไวรัสคาโบนาร่านะครับคือผมพูดไม่ได้ เดี๋ยวเดี๋ยวคลิปบิน เออโอ้ เอ้ยเอ้ยอย่างน้อยมันก็ได้อี อีนี่แล้วกันอีเนี่ยอีเนี่ยอีเนี่ยอย่างน้อยก็ไม่ได้อีเนี่ย ไอช็อกช็อกโกแลตอะอยากได้อีเหรียญทองแดง นะอยากได้เหรียญทองแดง อยากรู้มากใครได้อันดับหนึ่ง ไหนดูดิ โอ้โหอันดับหนึ่งพันล้านแต่กูสองร้อยเจ็ดสิบห้าล้าน แทบจะแทบ แทบจะเศร้าแทบจะซ้ำไม่ใช่ ตัวต่อไป คือเลือกไม่ถูกอะนะมันมีแต่ตัวกากๆทั้งนั้นเลยเอามัสตาร์ดกับ ไอตัวนี้แล้วกัน อย่า อย่า ย้ายย้ายไปเลย แม่ง อืม ตัวนี้ โซดาก็ได้มันอาจจะมีแบบหลอดเลือดเยอะ อืม โหไม่ได้เล่นนานแล้วก็ไม่ได้อัปเดตนานด้วย อัปเดตในพวกเนี้ย คือบ้านกูรวยอยู่แล้ว บ้านกูรวยอยู่แล้วมีต้องหลายล้าน นะบ้านกูรวยบ้านกูรวยรวยแต่ถ้าซื้อเยอะๆเดี๋ยวแม่งก็จนเองเปลี่ยน skin มันก่อนไอ้เหี้ยนี่ก็ขวางทางจริงๆเลย เออ ไอ้ตรง stream มันไม่รู้เอาออกยังไงนะเพิ่งอัดครั้งแรก ถ้าใครรู้วิธีก็นั่นแหละคือผมดันมา ในสุดไม่ได้ ต้องอยู่ตรงเนี้ยตลอดเปลี่ยน skin แม่งก่อน อืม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  ขออนุญาตเลิกก่อนนะครับเดี๋ยวผมจะตัดฉากตอนที่ผมเลิกเสร็จแล้ว อ่ะ มาเรามาเริ่มเกมกันเลย นะ เราจะไม่พูดพร่ำทำเพลงมาก เปิดประตูอย่าบังได้ไหม <laughs> เออ เอาเชี่ย เอา ไอ้ ตัวเอ็ม ไอ้เวร
Finding life along the way, melodies we haven't played. No.
โอ้ยเล่นไม่ถนัดเลยอะคือ ผมเสียบสายกับเอาไอ้ก็แต่นี่จะโดนทั้งคู่มันไม่โดนทั้งสองไม่โดนทั้งสอง
Turns to sun rays, and on and on we'll go, through the wastelands, through the highways, and on and on we'll go.
ตีนไก่อยากกินตีนไก่กินตีนไก่ กินตีนไก่กินกินกินตีนไก่กินกินกินตีนไก่กินตีนไก่กินตีนไก่อ่า ก็ นะ จบเกมแล้วแล้วได้คะแนนแม่งโคตรน้อยเลยแปดสิบสามล้าน ถามว่ากูเข้าแชมเปี้ยนลีกมาได้ไงถามว่า เข้ามาได้ไงเหรอเออกูเก่ง <laughs> เก่งก็แล้ว โอ้ ไม่โคตรน้อยมาเดี๋ยวผมจะอวดนะครับว่า skin ผม skin เยลลี่ผมได้อะไรบ้าง คือโอ้โห คือผมเอ่อดาวน์โหลดในโทรศัพท์มาใหม่ๆสดๆร้อนๆเลย แล้วก็เพิ่ง login มา มันทำให้เกิด นั่นแหละ นั่นแหละ เฮ้ย น่าเดี๋ยวให้ดู skin เยลลี่ต้องเลื่อนใช่ไหม โอ้ย แค่เลื่อนตรงนี้มันก็เลื่อนนานละ อืมนี่ไงนี่ไงนี่ไง คือ skin เยลลี่ผมเนี่ย ผมเนี่ยได้มาจากเอ่อการประกวดวาดรูป Cookie Run นะครับ Cookie Run นะครับ เดี๋ยว เดี๋ยวจะขึ้นรูปให้ดู นั่นแหละ คือ ประกวดวาดรูป Cookie Run เนี่ยเดี๋ยวผมผมเนี่ยเคยประกวดวาดรูปนะครับ ไอ้วาดรูป skin ของเอ่อคุกกี้ตัวไหนก็ได้ที่ไม่ใช่เอ่อ เอ็น พี ซี นะครับกฎก็ประมาณนั้นแหละ แล้วก็ผมก็วาดรูปก็หน้าตาเป็นอย่างนี้แหละ แล้วหลังจากนั้นผมก็ได้เกลือมา แล้วเล่นผมเออผมแล้วเล่นผมแล้วเล่นผมได้เอ skin เยลลี่มากับได้เพชรประมาณสามพันเพชรซึ่งแม่งก็โคตรเยอะเลยแหละ บอกเลยว่ากูรวยเลย โอ้โห ลูกบาศก์ใส่ลุงผมมีเออ เท่านี้ไอ้แม่งก็บางจริงเลยนะเริ่มรำคาญละ อืมโอ้โหแบตหกสิบสามเปอร์เซ็นต์ ก็ก่อนจากกันนะ เราก็ มาสุ่มมาสุ่มหีบพิเศษก่อนดูดิว่ากูจะได้มันเออมะม่วงหรือเปล่า แต่ก่อนอื่นเลย นะคือ อยากคือมันจะมีการอัปเดตคุกกี้รสส้มใช่ไหมก็อัพคุกกี้รสส้มไปก่อน เออน่ะเดี๋ยวมันก็ได้ใช้เองแล้วก็ อืม เอาตัวไหนดีวะเอาไอ้ปวยเล้งแล้วกันปวยเล้งไอ้ปวยเล้ง ไอ้ปวยเล้งมันมีแล้วมันมีไอ้ตรงนี้แล้วเอาเป็น เออบูพายเออบูพาย บูพายคือชอบบูพายมาก ดูดิเออเออเออเกลือเกลือไอ้เกลือ ไหนดูดิว่าโชคผมจะมีไหม ก็เฮียแล้วเออไดโนเสาร์มันก็ดีอยู่อย่างหนึ่ง อืม เออโอเคเอออย่างน้อยก็ได้ราสเบอร์รี่มา ก็ ก็ถ้าไม่มีอะไรแล้วก็ขอให้ท่านผู้ชมนั้นมีความสุขความเจริญกันทุกคนนะครับก็โอเคครับสวัสดีครับ มามาก่อนที่จะสวัสดีครับเนี่ย ขอมาอวด skin ก่อนเนี่ยผมมี skin อยู่สามอันแล้วกี่แสกกันนะแม่งโคตรเยอะในลาสเบอร์รี่โอลาสเบอร์รี่ยังไม่มีนะ มาก็สวัสดีครับท่านผู้ชมอืม